ตะลอนเที่ยว
ตะลุยกินครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสด
สวัสดีครีับ
ดูสิ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดเลย
มาทำอะไรครับดูผีเหรอ
ใช่เรามาดูผีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเพณีผีตาโขนนะคะ ของด่านซ้ายใช่ไหม
อยู่ อำเภอด่านซ้ายครับ
จะบอกว่า
คนเยอะมาก
คนประมาณสามล้านแปดอยู่ที่นี่ เราอะตื่นเช้ามากๆเลยเนาะ แต่ว่าเราไม่รู้หลักในการมาซึ่งรถติดหนักมากประมาณ
ใช่
กี่ชั่วโมงเฮมี
สี่ชั่วโมง
เราอยู่บนถนนคือไปไหนไม่ได้เลย แล้วเราก็ได้กับตาแล้วห้อย
จากจากภูเรือมาด่านซ้ายสี่ชั่วโมง
ใช่เพราะว่าจะบอกว่าที่พักหายากมากทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเที่ยวงานประเพณีผีตาโขน
ต้องจองกัน
ให้ จองที่พักล่วงหน้าหลายๆวัน
ประมาณสิบห้าวัน
ใช่แล้วก็ดูตารางงานให้ดี
ดูตารางงานดีๆ
หลายๆอย่างนะคะทุกคนเราอ่ะยังไม่รู้หลักเนาะ
เราจองไปสองวันแต่เราจองยี่สิบเก้ากับสามสิบงานเริ่มตั้งแต่ยี่สิบแปด
ใช่ คือตารางงานมันยังไม่ออกทีแรก
ใช่ตารางงานยังไม่มาผมจองไปยี่สิบเก้ากับสามสิบแต่ตารางงานมาเริ่มวันที่ยี่สิบแปด
เออ ใช่เราจองเหมือนจองแบบงงๆแล้วยี่สิบแปดเราไม่มีห้องพักแล้วเราก็ไปเขาเรียกอะไร
นี่เราไปหาเราไปหาดูตั้งแต่ห้าโมงกว่าหกโมงเราจองไปหาตั้งแต่ห้าโมงหกโมง
เออ
ไปภูเรือขับไปภูเรือ
แล้วกดประมาณยี่สิบที่ได้อ่ะกดโทรหาเขาอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็ถามหาปุ๊บดูขับรถผ่านตรงไหนมีโรงแรมเราก็ถามเต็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 ม
ใช่
จนเราขับไปถึงตัวเมืองเลยเก้าสิบกิโลจากด่านซ้ายไปเลยเก้าสิบกิโล
เออ อืม
แล้วก็มืดมามันก็เป็นทางภูเขามันก็มืด
จะบอกว่าทีแรกเรามั่นใจมากว่าเราต้องได้ในตัวเมืองแน่นอนที่ไหนได้ในตัวเมืองไม่มี
แล้วก็ อ่า ใช่ เต็ม
โอ้โหทุกคนรัศมีหนึ่งร้อยกิโลไม่มีที่พักแน่นอนบอกเลย
ตัวเมืองก็เต็ม
ต้องจองกันแบบล่วงหน้าสุดๆเลยค่ะ
เออเราจะตัดใจอ่ะจะ ต้องพึ่งปั๊มแล้วปตทรีสอร์ทแล้ว
ใช่เราจะต้องนอนปตทแล้วทีแรกและยังอยู่สวรรค์ก็เป็นใจส่งห้องมาให้เราทุกคน
ที่สุดท้ายเรากดกดโทรโทรถามครับเขาบอกว่าแล้วก็พูดว่า
เดี๋ยว
ขอให้ได้เหลือห้องหนึ่งให้เราเถอะ
ใช่
และ เขาก็ตอบมาว่ามีอยู่ห้องนึงพอดีเลยโอ้โชคดี
เออโชคดีสรุปก็คือเราก็มีห้องนอนนะคะแล้วเราก็ตื่นเช้ามากแต่ก็
มาไม่มาสายมาไม่ทันแห่
มาไม่ค่ะใช่เพราะว่ารถติดหนักมากทุกคน
แห่เก้าโมงถึงบ่ายสองเรามาถึงนี่
แนะนำแนะนำว่า
บ่ายสองอ่ะ
เอามอเตอร์ไซค์มาค่ะทุกคนมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยทันงานแห่แน่นอน
ใช่ เอามอไซค์ขึ้นรถมา คนที่นี่เขาเอามอไซค์ขึ้นกระบะมาทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ คนที่เขารู้เคยมางานนี้แล้วเขารู้หลักไงแต่เราไม่รู้หลักไงเรามาถึงเราก็มางงๆแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศเท่าที่ได้ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเท่าที่ได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างตอนนี้เขาเริ่มจะใกล้จะทิ้งหน้ากากกันแล้วไป
ใช่ ป่ะ นี่ประเพณีผีตาโขนวัดโพนชัย
นี่ เราต้องมีกระดิ่งด้วยอ่ะ นี่ทุกคน ได้แล้ว เออ เออเออ ได้ตัวละได้ตัวละ พี่หมีเป็นไง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดโพนชัยครับ
คึกคืนคึกคืนมากเลย
เขาก็นั่งพักกันอยู่ตอนนี้
ใช่เมื่อกี้เขาน่าจะแห่กันเสร็จแล้วแล้วเราก็มาไม่ทันแต่ว่าเราได้บรรยากาศที่แบบว่าทุกคนนั่งพักอยู่แต่เราก็ยังได้
แล้วเราไปถ่ายหน้ากากดู
เออเราเดี๋ยวเราไปเราไปถ่ายหน้ากากกันค่ะ
นี่เป็นหน้ากากเขียว
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ่ายภาพนิ่งด้วย ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยค่ะ
หนึ่งสอง
<laughs> แล้วใครล่ะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ใคร
ลูกเราเหรอมาเดิน
ขอคอยต่อไป ไม่เป็นใจให้สึกขอฟัง มาเจ้าเป็นนาโตเพื่อนเจ้าจะรอให้เจ้าพ่อคนสมรักให้นางนอง
กระเป๋ามันหนักมากไม่ใหม่เลย เป็นไงเฮหมี
อ๋อสุดยอดครับ
ประเพณีผีตาโขนนะคะ
ผีเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะมาก สังเกตได้จากเสียงที่วิ่งผ่านเราตอนนี้เราก็ได้ถ่ายทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วเราก็ได้เห็นรถแห่คันนี้ค่ะ ซึ่งตอนเช้าอ่ะเราถ่ายไม่ทันตอนเช้าเราถ่ายไม่ทันดังนั้นเราก็เลยจะมาเก็บรถแห่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ที่นี่นะคะงานประเพณีผีตาโขนด่านซ้ายจังหวัด
เลยครับ
อย่าลืมตามจ้าเอ๋
ไก่เฮียหมี
อย่าลืมตามมาเยอะนะคะแต่บอกเลยว่าทุกคนจะต้องเตรียมตัวมาอย่างดีนะไม่อย่างนั้นทุกคนจะต้องเดินขาลากเหมือนเรา <laughs> อย่าลืมตามมานะบ๊ายบาย